สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงการบูชาของกามู เกี่ยวกับจริยธรรม ของการกบฏนะครับ สู่การบรรยายเรื่องจริยธรรมที่เผชิญหน้ากับความไร้สาระ ซึ่งเป็นแนวคิดที่เชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับปรัชญาการดำรงอยู่ของ อัลเบอร์ กามู วันนี้เราจะมาสำรวจว่าแนวคิดเรื่องความไร้สาระของกามูท้าทายมุมมองดั้งเดิมเกี่ยวกับ จริยธรรมอย่างไร และบังคับให้เราต้องพิจารณาใหม่ว่าเราจะใช้ชีวิตกระทำและตัดสินใจเลือกทาง ศีลธรรมอย่างไรในโลกที่ไร้สาระ กามูเริ่มต้นด้วยการยืนกราน อย่างยั่วยุว่าชีวิตนั้นไร้สาระโดยเนื้อแท้เขาหมายความว่าอย่างไร ในผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขาเรื่องตำนานแห่งซิซิฟัส กามูโต้แย้งว่าการแสวงหาความหมายของมนุษย์นั้นขัดแย้งกับ จักรวาลที่ ไม่สนใจและไร้เหตุผลอยู่ตลอดเวลา เขาเขียนว่า ความไร้สาระเกิดจากการเผชิญหน้าระหว่างความต้องการของมนุษย์กับความเงียบที่ไร้เหตุผลของโลก เราโหยหาความหมาย ความเป็น ระเบียบ และจุดมุ่งหมาย แต่จักรวาลตอบสนองด้วยความเงียบไม่สนใจการต่อสู้และความปรารถนาของเรา ในระบบ จริยธรรมแบบดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นทางศาสนา ปรัชญาหรือการเมือง มักมีสมมติฐานเกี่ยวกับความหมายโดยรวมหรือ หลักการชี้นำที่มีอิทธิพลต่อการเลือกทางศีลธรรมของเรา แต่ถ้าเรายอมรับแนวคิดเรื่องความไร้สาระของกามู สมมติฐานนั้นก็จะล้มเหลว จักรวาลไม่มีจุดมุ่งหมายเชิง วัตถุหรือรอบทางศีลธรรม ดังนั้นบุคคลจึงต้องดำเนินชีวิตต่อไปโดยไม่มีแผนที่จริยธรรมที่ชัดเจน นี่หมายความว่าจริยธรรมเป็นไปไม่ได้ในโลกที่ไร้สาระหรือไม่ กามูสนับสนุน ลัทธิไร้เหตุผลหรือไม่ ซึ่งก็คือการปฏิเสธค่านิยมทางศีลธรรมทั้งหมด ไม่ใช่เลย กามูปฏิเสธหลัก <coughs> หลักที่ไร้เหตุผล โดยเชื่อว่าเป็นไปได้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีจริยธรรม ท่ามกลางความไร้สาระ อย่างไรก็ตาม เส้นทางข้าง หน้าไม่ได้อยู่ที่การยอมแพ้ต่อความสิ้นหวังหรือ โอบรับระบบศีลธรรมที่ไม่แน่นอน แต่เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าการกบฏ การกบฏใน ปรัชญาของกามูหมายถึงการเผชิญหน้ากับความไร้สาระด้วยการท้าทายมากกว่าการยอมแพ้ กามูเขียนไว้ว่า เราต้อง จินตนเจตนา การว่าซิซิฟัสมีความสุข ประโยคนี้เป็นการ เฉลิมฉลองความอดทนของมนุษย์ และเป็นการท้าทายแนวคิด ดั้งเดิมเกี่ยวกับความทุกข์และความไร้สาระ ซิซิฟัสถูกเทพเจ้าสาปให้กลิ้งก้อนหินขึ้นไปบนภูเขา แต่กลับต้องดูมันกลิ้งลงมาอีกครั้งชั่วนิรันดร์ เป็นสัญลักษณ์ของสภาพความเป็นมนุษย์ การต่อสู้ของเขาไร้ประโยชน์แต่เขาก็ยังคงดำเนินต่อไป การกบฏของเขาคือการผลักก้อนหินนั้นเพื่อดำเนินชีวิตต่อไป แม้ว่าสถานการณ์ของเขา จะไม่มีความหมายใดๆ สำหรับกามูการกบฏเป็นการกระทำที่ถูกต้องตามเจตนาธรรม เป็นการปฏิเสธที่จะถูกปัด ขยี้ด้วยความไร้สาระของ การดำรงอยู่ แต่การกบฏมีลักษณะอย่างไรในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะในการตัดสินใจทางจิตธรรม การกบฏหมายถึงการตระหนักถึงความคลุมเครือโดย ธรรมชาติของชีวิต และการกระทำในลักษณะที่ยืนยันศักดิ์ศรีและอิสรภาพของมนุษย์ นี่คือจุดที่เจตนาธรรมของกามูชัดเจนขึ้น เราอาจไม่มีค่านิยมเชิงวัตถุ แต่เรายังคงเลือกความสมัครดี ความเห็นอกเห็นใจ และความยุติธรรมเป็นหลักการ ชี้นำได้ กามูให้ความสำคัญเป็น พิเศษกับความทุกข์ของมนุษย์และความ ไม่ยุติธรรมของ โลกในกบฏ เขาเขียนว่า ฉันกบฏ ดังนั้นเราจึงมีอยู่ คำกล่าวนี้มีความสำคัญต่อการทำความเข้าใจ ทัศนคติ ทางศีลธรรมของกามู เมื่อเรากบฏต่อสิ่งที่ไร้สาระเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้น แต่เพื่อความสมัครดีกับผู้อื่น หน้าที่ทางจริยธรรมของเราไม่ได้มาจากระเบียบของพระเจ้าหรือ จักรวาลแต่มาจาก ประสบการณ์ร่วม กันของมนุษย์ เราตระหนักถึงความไร้สาระของชีวิตแต่เราก็ตระหนักเช่นกันว่าคนอื่นๆก็ตกอยู่ในความไร้สาระ นี้เช่นกันดังนั้นความรับผิดชอบทางศีลธรรมของเราคือ การลดอันตราย บรรเทาความทุกข์และปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในโลกที่ไม่มีการรับ ประกันความยุติธรรมโดยเนื้อแท้ กามู วิพากษ์ วิจารณ์ อุดมการณ์และ ระบบที่พยายามกำหนด กรอบศีลธรรมที่ เข้มงวดกับบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อ้างว่า ตนมี สัจธรรมสูงสุดหรือความรุนแรงที่ชอบธรรม ในนามของความดีที่สูงกว่า เขาระมัดระวังหลักคำสอนทาง ศาสนาและการเมืองโดยมองว่าเป็นความพยายามอันตรายที่จะหลีกหนีจากความไร้สาระ ด้วยการเสนอความแน่นอนที่เป็นเท็จ แทนที่จะเป็นเช่นนั้นเขากลับเรียกร้อง ให้มีเจตนาธรรมที่ยึดหลักความรับผิดชอบและความเห็นนอกเห็นใจของแต่ละบุคคล ปราศจากการเรียกร้องที่แน่นอน การนั้นย้ำถึงความสมัครดี และความเห็นอกเห็นใจของมนุษย์สามารถเห็นได้จากข้อคิด เห็นของเขาเกี่ยวกับโทษประหารชีวิต ในบทความเรื่องข้อคิด เห็นเกี่ยวกับกิโยทีน กามูโต้แย้งกับโทษประหารชีวิตไม่ใช่จากมุมมองทางศาสนาหรือปรัชญา แต่จากจุดยืนของความเห็นอกเห็นใจของมนุษย์เขาเขียนว่าเรารู้เพียงพอที่จะพูดได้ว่าโทษประหารชีวิตไม่ว่าในรูปแบบ ใดก็ตามเป็นตัวอย่างที่น่ารังเกียจ ของกฎหมายการแก้แค้น กามูไม่ได้อ้างถึงกฎหมาย ศีลธรรมที่สูงกว่า แต่อ้างถึงความสามารถของมนุษย์ในการรับรู้และปฏิเสธความ โหดร้าย แม้กระทั่งในนามของความยุติธรรม กามูเสนอว่าหากชีวิตไม่มีความหมายที่แท้จริง ชีวิตเองและชีวิตของผู้อื่นก็ กลายเป็นสิ่งล้ำค่าในความเปราะ บางของมัน นี่คือความเข้าใจทางจริยธรรมที่เราได้รับจากการยอมรับสิ่งที่ไร้สาระ เพราะชีวิตคือสิ่งเดียวที่เรามี เพราะชีวิตมีจำกัดและผ่านไปอย่างรวดเร็ว ชีวิตจึงมีค่ามากยิ่งขึ้น การรับรู้ดังกล่าวนำไปสู่จริยธรรมของ การดูแลเอาใจใส่ ดูแลตัวเอง คนอื่นและโลกที่เราอาศัยอยู่ จริยธรรมแห่งการกบฏ ของกามูเสนอแนวทางให้เราเดินหรือในภูมิทัศน์ ทาง ศีลธรรมของโลกที่ไร้สาระ เขาท้าทายให้เรากระทำการโดยไม่หัวผล ตอบแทนหรือกลัวการลงโทษ ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และมีจริยธรรมในโลกที่ไม่มีหลัก ประกัน ในคำพูดของเขา การต่อสู้ดิ้นรนเพื่อไปให้ถึงจุดสูงสุดนั้นเพียงพอที่จะเติม เต็มหัวใจของมนุษย์ได้ ในแง่หนึ่ง เรามีอิสระที่จะสร้างความหมายของตัวเอง แต่เสรีภาพนี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบในการกระทำด้วยความเห็นอกเห็นใจและความสามัคคีต่อผู้อื่น สรุป ได้ว่า กามูไม่ได้ ให้ระบบจริยธรรมโดยละเอียดแก่เรา แต่เขาเสนอรอบของคิดเกี่ยวกับจริยธรรม ในโลกที่ไม่มีความหมายที่เป็น วัตถุประสงค์ ความไร้สาระเรียกร้องให้เราใช้ชีวิตโดยปราศจาก ภาพลวงตาเผชิญหน้ากับโลกตามที่เป็นอยู่ แต่ยังเรียกร้องให้เราต่อต้านความยุติธรรม ความโหดร้าย และความเฉยเมย เมื่อทำเช่นนั้น เรายืนยันถึงคุณค่าของชีวิตมนุษย์ แม้จะเผชิญกับจริยธรรมที่ไม่สนใจก็ตาม และในการกบฏนี้การท้าทายต่อความไร้สาระนี้เองที่เราค้นพบจริยธรรมของเรา